เงินบอ
คุณแอบซ่อนใครไว้หรือเปล่าครับคุณ
แต่คุณก็คือแบบ มาใส่แล้วก็เอากลับไปบ้านก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะที่นี่
โอ้ นี่นะครับก็จะเป็น
คุณมาใส่แล้วคุณเอาไปกลับไปบ้าน อันนี้ก็โอ๊ยจากที่อย่างมันก็เป็นหมวดหมู่เลยตอนนี้มันยังไม่มีเวลาเก็บ
ห้องแต่งตัวนะครับ
เดี๋ยวต้องเก็บก่อน ส่วนมากลูกบ้านก็ชอบซื้อเสื้อผ้ามาให้จะเยอะ
อืม
เต็มเยอะ ใส่ กระเป๋าเบิด
เรียน
อย่าหันมาทางอาร์ตมันบ่มัน
เรียนยัง
โอ้ยหันไปทางพุ่นแหมอุตส่าห์มันเด้อ อุตส่าห์เขามาจอบด้วยนี่
โอ้ตายจอบเอาจอบจอบ
ทำทางไม่เห็นกันป่ะ
ทำทางมาเห็นกันเด้อ
เองคุยอันนี้หน่อยเอาเวิร์นไปหาโทรศัพท์อีกก่อน
แต่ในที่นอนไม่มี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปงานแม่โมแต่ว่าต้องรอ น้องๆก่อน ล่าสุด
หืม
บออย่า ล่าสุดยันทะเลทลายก็เลยมีคำสั่งบอกว่าให้ไปอุดรต่อ
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้บินประมาณ 5 โมงเย็นบินไปงานที่สมุทรปราการ
อ๋อ
อ๋อ
บินที่ไหน
บินขอนแก่นค่ะ 5 โมงเย็น แท็กกันมาแล้ว แท็กกันมาแล้ว เสื้อผ้าหนูเยอะมากค่ะอันนี้หนูเก็บ ออกไปแล้ว